ไอ้ท so, really ี่แกเปิดไว้่เช่นนี้ก็เหนื่อยแล้วแล้วฟาร์มนี้พวกคุณมีอาหารจริงๆเหรอมีแล้วเราเสียวัวไปหลายตัวแต่เราก็จะมีนมมีเนยมีชีสตุนไว้อีกเยอะเลยแถมยังมีพืชผลฝูงไว้อีกเราไม่ให้กินอีกเยอะก็ดีนะที่นายจะลงแนมนั่นนึกคิดนี่นี่มันเริ่มเลยเถิดแล้วนะเฉินตัวนั้นฉันคือความสุขมากกว่าท่านนายเป็นคนนำ เธอิชื่อพวกเราอยากให้ใช่ไหมผู้นำเรอแน่นอนทุกคนนั้ถผอได้นะไม่ใช่ใช่ว่าทุกคนจไว้ใจฉันก็เอาผิดพราะดีของนายนั่นแหละมีใครรู้อีกไหมแลลี่รู้เยี่ยมคงระบากแย่เลยคิมเทายน่าจะรู้เธออยู่ด้วยตอนนี้เราคุยกันในร้านยาและเธอก็ถามว่าฉันถึงเรื่องนั้นฉันก็กงเธอไปแต่เรื่องสวคนนั้นมันยังไงกันแน่ มันเป็นอุบัติเหตุบางทีฉันรู้เรื่องรู้เรื่องที่เล่นชู้นะบางทีฉันก็คิดว่าพ่อบอกกับเพื่อนดีไหมไม่ต้องรอกไม่ต้องเกิดอะไรขึ้นกับวันโลกแต่ว่ามันสำคัญอเองนะฉันไม่แน่ใจว่าทุกคนคิดแบบนั้นหรือเปล่านะแต่อาจะพูดถูกฟังนะตลอดหลายปีที่ฉันรายงานข่าวอย่างนี้ฉันเห็นแบบนายเป็นอะไรน้อยรอบซึ่งมันไม่ได้หมายความว่านายเป็นคนไม่ดีไอ้รู้สึกขอบคุณมาก ขอบขอบใจจริงๆนะฉันแบบขอบคุณเจ้บชิเบรีทำไมไม่เล่าเรื่องตัวเองแบบอะไรนี้คุณเป็นคนที่ไหนเนาะผมตัวที่เมกขอนะใจกลางจอร์เจียนะมันต้องอย่างเี้สิคทุกคจะอยู่ดีลงแล้วนั่นแหละให้คุณที่นั่นเหรอเออถามแปลกๆเราทำงานเป็นแบบทีมคคยเฉลิมสิ่งการต่ากัน นั่นแหละสวยเนี่ยไม่แต่ไอ้บื้อที่คลาอกันโง่ชะนักแล้วที่นั่นพวกคุณมีกัน,น,นก,กีน่คน,น,ม,นมีมาพอที่จะปกป้องตัวเองถ้างนั้นก็ดี้ารานีเรื่องมันอันตรายแล้วพวกคุณก็รู้กันอยู่ ฉัอยากให้พวกคุณไปที่ฟาร์มอย่างที่บอกเรามีอาหารอีกเพียบจริงๆเราก็อยากได้คนช่วยเพิ่มจริงๆเราก็อยากได้คนมาช่วยเพิ่มนะในฤดูร้อนผมเคยไปีนดฟเออดีเพราะเชื่อเราได้อยู่ตั้งแต่ทงเราเปิดฟาร์มตงแต่จคามได้ในตอนนี้มันอขี้ว่าจตัดห้ปว่าฉันเหรอวเฮ้ยเสร็จแล้ววะเสร็จล้วบอลงว่าใครมันพวกโจรป่าละ ใช่หรอถึงยันให้แกก็่าอยู่ตัวเดียวเขาเป็ใครคนไรย่อมเนี่ยมีแค่สองคนไม่ใช่นายรู้อะไรไหมเรากินแม่งหงเลยแล้วแกจะทำอะไรได้วะไม่ต้องผมในนี่กับฉันจัดการเองถ้ามีอะไรเกิดขึ้นแต่เรารอดูไปก่อนเผื่อว่ามันจะเผื่อว่ามันจะไปเอ้ยโอ้โหซสำสุกเลยโอ้โหโอ้โหพระเจ้า ดับสุนตีนโอ้โหตายเลยฮะตายตั้งแต่นั้นแล้วพวกเรากับตลบปัดไปหมดแล้วมาเร็วไปที่นี่ปลอดภัยอย่างค้ามของมึงดีกว่ามึงมึงจงปลอดภัยได้อีกหรอวะมึงเห็นคนตายตัวนั่นแหละโอ้โหแล้วมึงก็ยืนดูน่าจะอยู่รอดูเนาะว่าเป็นซอมบี้ไหมเราจะได้ไม่ต้องเถียงกันเลยเฮ้ยหนาเนอะ ถึงแล้วครับความเครอบครัวซินจอนฮะฮะฮะศูนย์หนึ่งเก้าเก้าเดลี่ไฟ้าถูกพวกมี่เดลี่ใช่ไหมว่าที่นี่ปลอดภัยอย่างไรเดลีฟฟ้าร่วมกันพวกมันได้หรได้แล้วก็เหมือนจุ่กับไม้ตีนั่นแหละร่วเราใช้กำลังไฟฟ้าสูงที่พันโวลต์เรื่องบัรไฟกับแอมให้เดามันคงเยอะมากเ็าต้องเยอะอยู่เลย ใครวะแน่เคยมีอุการได้ดีเคยมีอุบัติเหตุบ้างไหมครับไม่เคยข้างในี่ปลอดภัยกว่าข้างนอกอีกที่นี่สภาพนี้มากแทบไม่ดู้นะว่าโลกภายนอกเดือดจะซากมันคุ้มค่าที่จะบกปอกแลกกับละมันทั้งหมดมันจะไม่แคร์ไม่เยี่ยมบ้านนะ คนนี้คือแม่ของพวกเราเองฉันชื่อเบรนด้าเซนจอนและขอยินดีที่ได้รับสู่ฟาร์มนมซนจอนนะคะและนี่คือลีเข้ามาจากแดนอันนี้คนงานฟาร์มเราก็มาจากเมคอนโดยเขามีคนที่อยู่โรงแรมเก่านะโอ้เพศตายซีที่นั่นออกแอมากเลยนะคงมีคนที่มีทักษะการอัตโนมันำกลุ่มนะคร่บทักษะการอัตโนมติจะเป็นผู้นำกลุ่มหรือเปล่า พวกเราทำงานกันเป็นทีมล่ะอีกอย่างเราไม่ได้หารเก่าอีกหลายคนเลยขู่ว้งนีแล้วแหละเราแล้วนะไม่ใช่ที่ที่ปลอดภัยที่สุดหรอกแล่ตอนนี้คุณก็รู้อยู่ที่นี่แล้วเราจะทำให้คุณอยู่อย่างปลอดภัย อยู่หิวเส้จะขาดแล้วนี่สำหรับพวกคุณนะหอมกุิ่นจากเตาเช้าเลยโอ้ยยอดไปเลยหาอะไรแบบนั้นไม่ได้แล้วถ้าไม่มีวัวคอยให้นมกับนะนมกับเนยตูกเต้าง้ใช่ไหมเมเดียวจะอยู่รดบคอยให้นมเราให้ได้ด้นเมเดียวคือใครว่วัวคุณปวดหรอแล้วมันเป็นนักวิษัทแพทย์นะรบรองให้เขามาช่วยคุณได้นะ สัตว์พทย์เหรโอ้โหเป็นเจ้าของทั้งกลุ่มน่าจะมีมาที่นี่ได้ภายในวันเดียวภายในวันที่หกวัยเถอะถ้าอย่างนี้เป็นไงคุณไปตามสัตวแพทยมาส่วนฉันจะไปเตรียมเนื้อมื้อเย็นมื้อใหญ่สำหรับคนหิวโหยให้นะคงจริงๆถ้าหนูคงไปช่วยงานที่นี่อีกครั้งและนี่รูปไปช่วยงานแม่ในควรได้ไหมได้ไหร่ได้หรือเปล่าครับชัาฉันจะกลับไปพบส่วนพ่อคุณนลยไม่ได้ไหม เอา่ดวะ่าถนสายมัตไรดแลตัวเองได้นะเอาี่ไปเถอะทำไมอไม่พาคอื่นไปด้วยล่ะเราตัวได้นะลีมาเจอกันเอางไปกับเบนมันจะรั e หรือวะาลองมุงไปดูรถรเรียบร้อยแล้วผมยกใช่วยเรืองขรที่นี่นะมีปัญหาแล้วหรองทีพกันก็โดน้วย่นกีมันก็เลยล้มนะ จะช่วยได้บ้างเลยถ้าพวกคุณเดินเช็ครอบๆอ่ะคุณจะได้รู้อะไรบ้างเกี่ยวกับมันะผมจะไปเติมน้ำมันเครื่องปั่นไฟก่อนที่มันจะมาถ้าพร้อมเมื่อไหร่ก็ถามผมไนะได้เลยครับโหนี่มันเหลือเชื่อจริงๆมีทั้งอาหารมีทั้งลูกอะถ้าถ้าตัดสินใจได้แล้วอาศัยที่นี่ได้เลยแล้วนายมีแผนอะไรหรือเปล่า เพื er ่อเขามีอาหารให้เราเราควรทำทุกอย่างเพื่ออย่างเพื่อให้เขาชอบเราเพื่อจับเป็นหน้าพูดแต่หนูจะจะให้เราอยู่ได้นะและที่สำคัญคือเราต้องอย่าพลาถ้าเอนดี้ต้องการให้ช่วยตรวจสอบที่รอบๆเราก็ต้องทำเซนจอนเอ่อตรวจสอบตรงไหนวะ อะไรอ่ะชิงช้าเหรอแย่จริงๆบอทฟังผมว่ากิมมิทายกับดักน่าจะชอบเล่นอะไรแบบนี้บางทีเด็กๆก็ชอบเล่นชิงช้ามากกว่าเดินเล่นซะอีกนะครับผมก็ว่างั้นแหละจะเป็นอะไรไว้เถอะผมส่งไอ้สิไม่มาเลยแม่น่าจดุสิชมคนดักจะคอยช่วยบอทหรอเสียใจดีกว่าบอเดี๋ยวจะใจเช็ด เป็นไ,ม,นะไม้แะทำให้ปลอดภัยสำหรับชิมิทากับเจ้าดักแลก้วก็ทำให้ครอบปลอวดูคนละตั้งใจทำงานอย่าซื้อใจจัดเออจะซ่อมยังไงอ่ันนี้คือเปิดปไปแล้วมาทำน,นี้ก่อนแนละ้วกันเฮ้ออัอนนี้ใหญ่ไหมใหญ่เกินไปแต่ฮนะ หาอลไรมาตัดให้ได้ก็ขนาดพอดีมึงคงไปที่หนังที่เหมาะสมแล้วแหละขวานในตัวมึงไงอะไรอ่ะเอาผมขอใช้ไม้กระนั้นพอดีด้วยเรื่องซ่อมขอแล้วผมชอบคนที่มีความคิดเริ่มนะได้สิซ่อมเลยเงินเงินเงิน มาตวนน่าสนีใจน้อยแค่นั้นใช้ได้แต่ต้องการเชือกขายังไงวะเข้าไปข้างในไ,ได้ปะเข้า,ไ,ไ,า,าไม่ได้เหรอเข้าไปอะไรอะถังใส่รองเท้าฮะอะไรคือถังใส่รองเท้าฮ่ามองไม่เห็นเลยเนี่ย เชื่อสิ่งนนี้บอกชิงช้ามากไหนเชื่อกีอ่าไปทำชิงช้ากันนะเอาละคงไม่ยากเท่าไหร่หรอ โอ้สุดยอดคุณแม่ลองตื่นเต้นแน่ๆเลยดิได้สิชาร์ตเก่าที่บ้านเป็นไหมบอกว่าเด็กๆจะชอบนะเมื่อกี้ได้พูดอะไรหรือเปล่าโอ้พระเจ้านี่คุณทำหรอผมแค่พยายามจะช่วยนิดหน่อยครับนี่รู้ไหมฉันเคยผักชิงใช้เจ้าแอนดี้กับร้องใช้ทุกคืนเมื่อเขายังแบ่บอยอ่ะเวลาผ่านไปนานมากๆเลย ใช่ครับภูมิใจวะซื้อใจแล้วนะแล้วกูต้องไปไหนต่อเข้าไปข้างในได้ไหมเข้าไปในเลนอ่ะเข้าไปได้เลยเนี่ยอ๋อขอประตูโอ้ สวัสดีลีให้ช่วยอะไรไหมครับมีอะไรผมช่วยรอบๆตัวบ้านไหมครับฉันคิดว่ามีแดนนี่ช่วยงานในครอบในครัวก็เหลือเฟือแล้วแต่คุณไปหาแอนดี้ได้นะช่วยในที่ทงานเยอะมากใช่าหข้าตัจะอยากได้คนช่วยผมครอบครัวคุณดูแลที่นี่ได้ยอดมากเลยครับหืปาฏิหารแล้วนะเขาคือนาจารีฉันกับเด็กๆพยายามแบบสวยเข้ามาได้สุดะ ที่จะทำให้แต่เราก็ยังทำกิจกรรมเดิมๆเหมือนเดิมไม่เราเล่นถึงวันนี้เกิดอะไรขึ้นกับคนงานเกิดอะไรขึ้นกับคงานเหรอรับเราก็ร่วมทุกกับเขามากาเหมือนกับคนใชมั้าใจคุณงานบางวนก็กลับไปหาลูกหาครอบครัวทันทีที่ได้ยินข่าวและคนที่อยู่ต่อเราเสียคนงานส่วนมากไปตั้งแต่ที่คืนหน้ที่บนวันโผล่เลยมันเป็นเียบมันเป็นขั้คืึนที่ยากลำบากมากเลย ถ้ามีอะไรผมเช่อแได้เลยนะครับได้ไรขอบคุณมากๆนะไม,นไ,ไม่เป็นไรครับโอเคให้ผมช่วยอะไรไหมครับสวัสดีครับ ครับผมผมดีใจที่คุณช่วยเราที่โรงแรมน่ะผมเห็นว่าคุกคุยเรจะมีอาวุธครบมือกันกักตุนของเหรอใช่ถ้าคุณต้องการคนกันฟามเพิ่มคุณบอกเพื่มพวกเราได้เลยผมว่าจะไม่ถึงขั้นนั้นหรอกแต่ขอบคุณมากเลย ผมกับมาร์กจะไปช่วยซ่อมลวเดี๋ยวนี้เลยเยี่ยมแล้วอยุดวอกเพื่อได้แค่สาถึงสี่วิแต่วันโอเวอร์ถ้าเราทิ้งเศษเสาไว้รู้ไหมถ้าคุณจะอยู่ดูเครื่องบันไฟผมกับมาร์กจะไปเคลียร์วันรัวเองถ้างั้นก็โอ้ยก็ดีเลยผมจะปิดด้วยทางตอนตกเฉียงเหนือให้เดีช่วยได้บ้างเลยถ้าคุณเอามานอกแล้วบอกหาจุดสองฟังดูง่ายนะเราตัวก็ได้เราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นได้ครับ ไอ้เจ้ครอบครัวนี่แปลกไปแบบวะไอ้เี้าไอ้เจ้อยู่สุขสบายจัดอยู่กันสามคนงงไหมหรืออาจจะแบบคนงานตามที่แม่มันพูดแหละว่าคนงานก็กลับไปทํางานกลับแบบเกิดเรื่องกลับไปหาลูกค้าหลานแต่แบบมันก็แปลกอยู่ดีอ่ะมั้งหรือคิดปเองก็ไม่รู้ ก็อยากให้เครียดนหรอนาะทำให้เขาเห็นว่าเราซ่อมเรื่องอะเขาจะจำเราไม่เรเลยใช่หทุกคนมาไม่ไหวแล้วอย่าเว้นเอลแอลลี่ทำให้นาต้องบอกเรื่องที่ฉันหาว่าเหยียดผิวด้วยแค่นั้นเกียจะตายอย่แล้วขอโทษนะเพื่อนอ่ดีก็พูดเองนะแล้วไม่ได้รัาอมันเองนี่อะแทมันก็เลวอ่ะจะเย็นหน้ารู้ว่เรื่องมันนไม่ดีดีขึ้นหรอท่านนายโมโหอ่ะโอ้โห มีตัวนึงทำไมราูด้บเยอะี่อ้ย it's dead ลีมันตายแล้วมาเร็วดับมันมันจะโดนช็อตไ้วะถ้กูดิงหรอเ้ยกะสุน่าไม้เออโอ้ ไปเถอะน่านจะมีสักสองสามตัวหลังจากที่ซ่อมรถเสร็จแล้วที่นี่ก็น่าจะกลายเป็นต้อ,องการเรานึกดูสิว่าเราเราไม่ต้องห่วงพวกวอล์กเกอร์ไม่มีน้ำมันมันก็เท่านั้นแหละเราต้องการอาหารแต่เขาคุดแล้วก็ต้องการน้ำมันมีนม่สมัยนี้ไม่มีใครขับรถละนักขับตุนน้ำมันพอหนึ่งปีแค่นั้นว่าสามพี่น้องเป็นไงเขาจะดูแลที่นี่ดีไหม คุณผู้นี้เนี่ยแค่ชะลอเวลากับสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้ตอนนี้จะพังทลายลงเหมือนที่เดีนนั่นแหละอาจจะวุธถูกเขได้ตอนนี้มีอีกตัว่าโอ้โหทำไมรู้ว่ามันเอียงขนาดนี้วะกูเอามือพักเหรอฮะอ๋อโอเคโอเคโอ้โหดูย่าวยังมีอะไรวะมีอ๋อมือมันจะสึกเลย ดูเป็นตายไ l มันก็ไม่ชิน่รอมใช่เลยห้ตสันฉนถึงมือเย็นไม่ไหวแล้ววะคงจะดีไม okay. ่ได้ถ้าด้กินข้าวเย็นแ้นัก็หิวเหมือนกันนะเว้ยฉันก็หิวเหมือนกันม่จะพอไหมเพื่เย็นสหรับเราทั้งกลุ่มเล

อ๋อขอโทษไปคีย์บอร์ดเฮ้ยทำไมสปี้เข้ามาขนาดได้วะเชื่อะไรวะเนี่ยร่วมทำงานแล้วทำไมเขาบอกปิดด้วยนี่ก็รู้ว่าเราอยู่ข้างนอกเออฉันบอกแล้ว่าเกิดอะไรขึ้นสารเลี้ยวไปกลับไปประตูเร็วโอ้โหไอ้พวกสวยแล้วเยียอะไรกันเลยน่ะตกลงกันไว้ถึงเขา เชื่องกันพวกคุณใครไม่รู้น่าเลยนี่ไงตอนนี่ยังไม่รู้ปิดเรื่องเราทาออกะนิวเอ่อเออกูต้องเขีนรถเหรอขล่งรถตายอ๋อหินโอ้โหก้อนอะไรอางี้ดัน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 ตรงนั้นอ้โหทำไมกูดันไม่ไปอะ โอ้แเอ้ c กลัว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 อะไรมันดึงเบกมือไว้หรออ๋อกูต้องยขึ้นอุ้ยจเย็นใจเย็นจเย็นจเย้นาเร็วนะเราไเราทะลุรั้วเราเข้าบ้านได้อ้พมันกำลังขึ้นตัวมากูว่วนีนให้หาพวกเราสิวะ อะไรวะอะไรเกิดอะไรขึ้นอ่ะโอ้โหอย่าบ่แหล่ไอศุบยี่ What h a p ดิ้งเกิดอะไรขึ้นสวยงามไศพบที่เราอ๋อจะลเมื่อกี้โอ้โหต้องขยับเลยเราตกลงไปยายามล้อมึมันอะไรวะโอ้ยยังมีตัวอีก ทูไมย่ายะเนี่ยยี่าด nice> ันเอาไปกี่ตัวแลวะนั่นดิสงสัยอาไวะมาอ้ยโดนไ่หนึ่งโดนไปสโดนไปสโดนไปสโอ้สู้แหลกสมบีไม่ได้ยโอ้โหครดึงจะใส่ขาเคโอเค <letter> เดือยไม่รล่อนนะโอ้ยมันก็ตามมาโอ้ยไม่มาแล้วมันมาแล้วไม่มาแล้วยาไม่จะหนงกูเอาแล้วเอาอะไรโอ้ยตัวเราไปตัวแล้ววะแม่งคุณคุณมา โอ้ยนี่โดนกูไปหนึ่งเบิร์ดกิโลสองเบิร์ดกิโลสองเบิร์ดกิโลอ้โหฉากเดิมเลยเป๊ะ เฮ้ยลอดเว้ยเอาไปเดินที่นี่กันมึงโชคดีช่วยโชคช,ช่วยนะวิ่งกลับไปหาโอ้โหโอ้โหโอ้โหโ